ตัวชิจิกเล่นสั้นครับจังหวะนี้มาที่สุรีสุรีสับยิงจังหวะนี้โอ้โห ทีไปติดหมายเลขสิบสามครับ ไม่งั้นนะไม่แน่แล้วเกือบจะเป็นประตูขึ้นนำนะครับ เกมก็ถือว่าคู่ขี้สูสีกันอยู่ ขึ้นมาชิมสวยครับจังหวะนี้ครับ ซี เอส พี มองหาเพื่อนแล้วครับ ขึ้นลากเลื้อยมาคืนหลังตั้งบอลกันใหม่หมายเลขหกสับขาหลอกคืนมาชิปมาสวยเลยเดียวครับจังหวะนี้แต่ไม่ผ่านครับยังรับไม่ได้ ยังอยู่ที่หมายเลขสิบครับเจพี ดูสมโชคอนันตภูมิ อนันตภูมิยังบังบอลได้ดีครับคืนหลังมาที่เจียนไปแล้วครับจรวดทางเรียบคืนมาสวยเลยทีเดียวพงศิษฐ์ พงศิษฐ์หมายเลขยี่สิบเก้าคืนมาที่อนันตภูมิอนันตภูมิมองหาเพื่อนไหลเข้ากลางให้สุรีสุรีพลิกจะเล่นเองจังหวะนี้สุรีไปแล้วจังหวะนี้โอ้โดนแซะข้างหลังครับจังหวะนี้ครับ อาจารย์ชำนาญครับ เป็นใบเหลืองแรกครับ เป็นหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าของ ซี เอส พี ครับ
บอกมันประกบไปเลยไอ้ซูไอ้น็อก
ไผ่เป็นไผ่พงศธรครับวันนี้ครับก็ขอโทษขอโพยกันครับ ฟรีคิกระยะอันตรายเลยทีเดียวครับสมชายครับจะเป็นคน เปิดฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ดูครับแฟนๆครับห้ามกระพริบตาเป็นอันขาดครับหมายเลขเจ็ดครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนนี้ครับดูดีๆเปิดชิปมาจะไงโอ้โหเกือบเสียบสามเหลี่ยมครับอีกนิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้
ไกล เออ แมวดูหน่อยดิสั่งเกมหน่อยดิ
เป็นบอลของ ซี เอส พี เปิดชิปมาตรงกลางครับจังหวะนี้ไม่ได้อนันตภูมิคืนหลังมาที่สุวิทย์ สุวิทย์ให้พงศิษฐ์มาวิวัฒน์คือมาเตรียมตัดกลับมายังไม่ผ่านครับบอล ยังอยู่ที่กรอบเขตโทษอยู่ยังเป็น ซี เอส พี ได้บอลดูสับขาหลอกจังหวะนี้จะคืนให้เพื่อนยังได้อยู่เป็นวิวัฒน์ครับตัดบอลมาได้วิวัฒน์หลบหนึ่งหลบสองไหลเข้ากลางสวยครับจังหวะนี้อนันตภูมิมองหาเพื่อนแล้วชิปมานิดเดียวแล้วสมชายยังไงจังหวะนี้โตแต่บอลห่างตัวไปนิดเดียวหมายเลขเจ็ด เป็นสุรชัยครับออกมาคว้าไว้ได้ พงศิษฐ์ พงศิษฐ์มองหาเพื่อนครับไหลไปที่สุวิทย์ สุวิทย์ไปที่อนันตภูมิอนันตภูมิเปิดชิปมาให้สมชายคืนมาให้วิวัฒน์เตะจะเปิดจังหวะนี้ครับไม่ดีครับนึกว่าเพื่อนอยู่ข้างหน้า บอลอยู่ที่อนันตภูมิไหลเข้ากลางไปที่พงศิษฐ์พงศิษฐ์ดึงหลอกหนึ่งจังหวะสวยเลยทีเดียวจังหวะนี้วิวัฒน์เปิดมาจุดโทษบอกไม่มีใครครับเอ้าจะได้สวยแล้วครับตอนนี้ ซี เอส พี อยู่ที่สุรียังไปได้อยู่ครับสุรีจอมสติคนหนึ่งสุรีพาบอลมาชิปมาสุรีโอ้โหจ้าจ้าครับ หมายเลขสิบเก้าครับ ไม่เป็นประตูครับวิวัฒน์ โอ้โหลูกสวนกลับที่อันตรายอ้าวยังได้อยู่ วิวัฒน์พาบอลมาได้ครับข้างหน้ามีสุ